สวัสดีครับผมพิณบ้านท่าเรือครับผมอัปเดตพิณเสร็จใหม่ๆนะครับวันนี้ครับ สินค้าตามลูกค้าสั่งครับ ชมบรรยากาศด้วยครับพิณเสร็จใหม่อัปเดตให้ดูครับ ครับดูตัวแรกครับผมนี่สวยๆนะครับ3 contact โป่งไฟฟ้านะครับ นี่ สีดำ ครับ3 contact ชอบไหมหรือ2 contact นะครับสีดำ ใครต้องการสีดำนะครับ
มาเด้อต้มมาม่านะ
นี่
แค่นกก็ได้ เออไม่ซ้ำนะอันนี้มัน เพราะว่า
นี่ นะครับ พิณเสร็จใหม่สวยๆนะครับที่ผลิตขึ้นมานะครับ สั่งนะครับ มาดูครับนี่ โป่งไฟฟ้าข้างซ้ายนะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ1 contact นะครับ ข้างซ้าย นี่ครับ ใครถนัดซ้ายนะครับ โอเคนะ สวยมาก หรือจะตะกอนข้างขวาครับในถนัดขวา สีแดงจะเป็นไม้ลักนะครับสวยมากนะครับ นี่ครับ โอ้ นี่ ไม้ลัก เสร็จต่างๆข้างซ้าย ดู3 contact ครับเป็นไม้ประดู่นะครับ3 contact ส่งไปแหลมออเคต้าหน่อย นะครับ ตัวนึงเป็นใบโพครับนี่3 contact ไม้ประดู่1 contact ครับผมทรงไวโอลีน พญานาค หัวหงหัวหง นี่ครับ การหัวนาคหัวหง กับไม้ประดู่ ครับ กับ3แบบ3รุ่น แต่ตรงกลางข้างซ้ายนะครับสวยๆ 3 contact 2 contact ชอบไปไหน ประกาศครับพิเศษใหม่ๆนะครับตามแบบฉบับพิณบ้านท่าเรือนะครับบินบ้านท่าเรือ โอเคครับผม